สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ Sneaker Culture กันอีกแล้วนะคะ เป็นรายการที่เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องรองเท้า sneaker นะคะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่อง Sneaker Culture นะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวรองเท้ารุ่นไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรองเท้าที่กำลังจะเปิดขายในเว็บ Nike นะคะ ก็คือรุ่น Nike SB Dunk Low Big Money Saving นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเราก็เคยมีรีวิวไปแล้วนะคะใน อี พี สามสิบเก้า นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่ารองเท้ารุ่นนี้นะคะจะซื้อได้ที่ไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะสำหรับรองเท้าของรุ่นนี้นะคะ ก็หลายๆคนนะคะที่เห็นรองเท้านะคะ ก็อาจจะคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็น collaboration หรือเปล่านะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่นะคะ ก็คือสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็น เอส บี Dunk Low นะคะ ตัวปกตินะคะ ก็คือกล่องของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ตัววัสดุนะคะ ก็บอกเลยว่ามีแบบหลายๆแบบเลยนะคะ ในคู่นี้นะคะ แล้วก็ความพิเศษนะคะของรุ่นนี้เนี่ยก็จะบอกว่าก็จะเป็น ตัวเชือกของรองเท้านะคะ ที่จะเป็นแบบถักแบบกลมๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัววัสดุนะคะ ก็จะมีหนังกลับสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีแบบเหมือนเป็นผ้ากระสอบนะคะ ตรง toe box ด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อ upper นะคะ มันก็จะมีลวดลายเอ่อสีเทานะคะ แบบนี้เลย สำหรับตัวพื้นด้านในนะคะ ของรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์มาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอ่อด้านในนะคะ ตรงส้นนะคะ เขาก็จะทำเป็นแบบหนาๆนุ่มๆนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะคะว่า เอส บี นะคะ ก็คือส่วนมากเนี่ยคนเขาก็จะใส่สำหรับเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ หรือว่าใส่เป็นแฟชั่นปกติก็ได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาก็มี tag นะคะที่มันเป็น tag ยาวๆแบบนี้นะคะ คล้ายๆใบเสร็จนะคะ เวลาที่เราซื้อของนะคะ ก็คือเอ่อเป็นกิมมิคของรุ่นนี้เลยนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ ตัวส้นเนี่ยก็ดีไซน์มาเป็นตัว Nike นะคะ เป็นตัวติดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปักด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ย ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ หรือว่าสีอควาที่เป็นแบบฟ้าออกเขียวๆแบบนี้นะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็ใครที่ดูรีวิวแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบรุ่นนี้นะคะ ก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ เพราะว่าทาง Nike นะคะ เขาก็มีประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ในเว็บไซต์นะคะของ Nike นะคะว่าเขาเนี่ยจะมีวางขายรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะขายอยู่ที่นะคะ มีไซส์ หก ยู เอส นะคะ ถึงไซส์ สิบสาม ยู เอส นะคะ แล้วก็ราคาป้ายนะคะที่วางจำหน่ายเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็จะวางขายนะคะในวันที่เอ่อ สิบ เดือน สี่ นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็เปิดขาย สิบเอ็ด โมงนะคะ สำหรับใครนะคะที่กดได้เนี่ยก็ จากเว็บ Nike นะคะก็จะมีค่าส่งนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ อยากจะกดนะคะก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Nike ได้เลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆดูรีวิวของรุ่นนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะเตรียมตัวเลยนะคะที่จะเข้าไปกดนะคะในเว็บไซต์ของ Nike นะคะแล้วก็ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์นะคะแล้วก็คนที่กดได้ไม่ได้ยังไงนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะในคลิปนี้กันได้เลยนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะทุกคนเนี่ยที่อยากจะกดรุ่นนี้นะคะก็กดได้กันทุกคนเลยนะคะแล้วก็ฝากนะคะเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ช่อง Sneaker Culture นะคะก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะมารีวิวรองเท้ารุ่นไหนก็ฝากเพื่อนๆนะคะติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย